เพิ่งจะย้อมผมสีน้ำตาลดำเสร็จทำให้ผิวดูสว่างและขาวขึ้น ดูที่หนังศีรษะสะอาดหมดจด
ฉันต้องย้อมผมทุกครึ่งเดือน โดยเฉพาะตรงขมับสองข้างมันยาวเร็วเกินไป ฉันเคยใช้ครีมย้อมผมหลายยี่ห้อ แต่ไม่มีอันไหนดีกว่านี้ ถึงแม้จะแพงไปนิด แต่แพงที่สุขภาพและความปลอดภัย ถึงเปลี่ยนสามีก็ไม่เปลี่ยนยี่ห้อนี้ เพราะมันดีมากๆ
ตอนนี้ยุคไหนแล้ว ยังใช้แปรงย้อมผมกับโฟมย้อมผมปิดผมขาวอยู่เหรอ อย่างแรกเลยฉันไม่ใช่แปรงย้อมผม ฉันก็ไม่ใช่โฟมย้อมผม ตอนนี้แม่ฉันยังไม่ใช้โฟมย้อมผมแล้ว โฟมย้อมผมใช้แล้วทำให้ผมเสีย แนะนำให้ผู้หญิงใช้ครีมย้อมผมที่ทำจากผลไม้ ก็คือเจ้าตัวนี้ ไม่ต้องผสมไม่ต้องเตรียม แค่บีบออกมา เหมือนสระผม ถูให้ทั่ว แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สีดูเป็นธรรมชาติและเงางาม
อยากย้อมผมใช่ไหมพี่สาวมาลองครีมย้อมผมตัวนี้ของเราดูขวดนี้มีสีเดียว ไม่ต้องผสมไม่ต้องเตรียมบีบออกมาได้เลยดูเหมือนแชมพูที่บ้านเลยนะสายสากเราสามารถใช้มือเปล่า และผมแห้งถูให้ชิดถูให้สูงเข้าไป สีจะติดเป็นธรรมชาติถูแรง ก็ไม่เป็นไรมาดูที่หนังศีรษะสะอาดหมดจดย้อมสีดำรอ สิบห้า นาที ย้อมสีรอ สี่สิบ นาที รอแป๊บหนึ่งแล้ว ล้างออกด้วยน้ำสะอาดมาดูผลลัพธ์กันผมย้อมเสร็จแล้ว ฉันย้อมสีดำชา ผมที่ย้อมเสร็จแล้วเรียบลื่น และเป็นธรรมชาติคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย